สวัสดีครับ หลายคนถามมานะครับว่าควรจะซื้อเครื่องพ่นกำจัดแมลงกับบริษัทไหนดีนะครับ ครับวันนี้นะครับทางผมในตัวแทนของบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยจำกัดนะครับอยากบอกลูกค้าทุกท่านว่าควรซื้อกับบริษัทผมนะครับเพราะบริษัทผมนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องพ่นกำจัดแมลงทางด้านเครื่องพ่นหมอกควันเครื่องพ่นละอองฝอย ถังฉีดสเปรย์แล้วก็เคมีกำจัดแมลงทุกชนิดเลยครับครับผมแล้วก็ บริษัทเราก็ได้รับมาตรฐานต่างๆมากมายครับอย่างเช่น เอ่อในมาสินค้าผ่านมาตรฐานจากอินเตอร์เทคนะครับแล้วก็เมืองไทยก็ผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ครับผมสินค้าเราก็มีราคาที่ถูกก็ไม่แพงฮะแล้วก็เราก็เป็นผู้นำเข้าเองแล้วก็จัดส่งให้ทางลูกค้าได้โดยตรงเลยนะครับ ทางเราก็มีศูนย์ซ่อม ทั่วประเทศเลยนะครับเวลาเครื่องเสียนะฮะก็ไม่ต้องไปผ่านตัวแทนนะครับก็สามารถ ส่งตรงมาซ่อมที่บริษัทผมได้เลยครับหรือว่าสามารถซ่อมกับเอเย่นต์ผมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศได้เลยนะฮะ ทางเราก็มีศูนย์ซ่อมคอยบริการอยู่ทุกภาคส่วนนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน ครับผมก็บริษัทฟ็อกเกอร์นะครับเป็นผู้นำเข้าเครื่องพ่น กำจัดแมลงทุกชนิดทุกยี่ห้อเลยนะครับจากต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ประเทศไทยจำกัดนะครับขอบคุณครับ